ตัวนี้ผมซื้อมาเองเพราะงั้นผมรีวิวตรงไปตรงมาเหมือนเดิมแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงเลยถึงมีสปอนเซอร์ก็ตรงไปตรงมาเหมือนเดิมอยู่ดีนะครับวันนี้เนี่ยอุปกรณ์ที่เราจะรีวิวกันนะครับไม่ใช่พวงมาลัยนะแต่เป็นของที่ผมอยากจะ ใช้มานานแล้วก็คือเกียร์ sequential นะผมหาเกียร์ sequential ดีๆนะครับมานานแล้วนะผมก็เลยซื้อเจ้าตัวนี้มาตัวนี้ก็ซื้อได้ใน AliExpress จากพี่จีนอีกแล้วนะครับผมราคาก็ไม่แพงเลยนะเป็นเกียร์ที่ใช้กับ Windows ได้เท่านั้นนะก็คือ PC ได้เท่านั้นนะครับถ้ากับ พี ซี ไม่ได้ Xbox ก็ไม่ได้นะครับโอเคนะใช้ได้แต่ PC นะครับผมและตัวร่องนะครับผมก็จะมีตัวให้ยึด plate เนี่ยได้ค่อนข้างยึดเลยนะ ก็งานจีนนะครับผมก็จะมีความเป็นสันเป็นคมนะตอนถือก็ระวังนิดนึงนะครับผมมันไม่ได้แบบว่ากระดาษทรายลบสันลบคมออกมาให้เลยนะครับ ตอนถือระวังนิดนึงจะบาดมือเอานะครับก็จะเห็นนะครับว่าตัวเกียร์ตัวนี้เนี่ยวัสดุเนี่ยทำมาจากเหล็กทั้งตัวเลยนะก็อลูมิเนียมนะครับผมคิดว่าอลูมิเนียมทั้งตัวนะครับผมตัวหัวเกียร์สามารถถอดได้ด้วยนะนะถอดให้ดูนะครับผมเนี่ย ถอดนี้ได้นะครับอ่ะ ตัวล่างก็สามารถถอดได้ด้วยนะครับเนี่ยมันถอดได้อีกอันหนึ่งนะต้องหาอะไรมาหนีบหน่อยแล้วก็ถอดถอดได้เหมือนกันนะครับตัวล่างเหตุที่ผมซื้อเจ้าเกียร์ตัวนี้มานะครับผมเพราะว่าผมอยากได้เกียร์ sequential นะครับผมสักตัวหนึ่งดีๆสักตัวหนึ่งที่พึ่งพาได้นะครับสไตล์หัวเกียร์ sequential เนี่ยนะครับผมมันก็จะเป็นแบบนี้แหละมันจะเป็นแบบแท่งยาวๆนะครับถ้าเป็นหัวกลมเนี่ยถ้าเป็นหัวกลมมันจะเป็น H pattern นะครับแบบ H pattern แต่หัวแบนเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนเกียร์นะครับเราจะใช้การตบมือปั๊บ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 เนี่ยหัวแบนยาวเนี่ยมันสะดวกนะครับจริงๆก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกหัวแบนหัวยาวหรืออะไรเหมือนกันแหละแต่ว่าเอาเป็นว่าทรงประมาณนี้แล้วกันนะมันจะมีอย่างเงี้ยกับหัวกลมนะครับ เวลาเมาส์นะครับผมก็ใช้จุดตามพวกนี้ได้เลยนะเขาก็มีมาค่อนข้างกว้างแต่ระยะ ความกว้างเนี่ยจะไม่ค่อยมีให้เลือกเยอะเท่าไหร่นะครับจะมีตรงตรงนี้ที่มันกว้างหน่อยเท่านั้นเองนะครับก็ตัว cockpit ของ Rigid เนี่ยเขาก็มีร่องมาให้นะผมก็สามารถยึดได้เลยนะตัวร่องตรงกลางมีขนาดใหญ่พอดีกับสกรูนะครับผมที่จะไปขันเข้ากับตัวอันนี้พอดีนะอย่างนี้นะเข้าได้พอดีตรงกลางเป๊ะแต่ถ้าอันบนนะครับไม่ได้นะอันนี้ก็ไม่ได้อันกลางไม่ได้อันล่างก็ไม่ได้นะครับผมเนี่ยมันได้เฉพาะอันกลางเท่านั้นที่เป็นรูเดียวที่เข้าได้เลยนะก็ผมจะว่าใช้อันกลางนะครับใส่เข้าไปไม่ยากเลยใน Rigid Cockpit นะ อันนี้คือไม่มีใครสปอนเซอร์เลยนะครับผมอันนี้เนี่ยผมซื้อมาเองนะแล้วก็จริงๆเนี่ยผมซื้อมือสองด้วยนะครับแต่ผมเห็นใน AliExpress มาตั้งนานแล้วล่ะแต่ผมซื้อมือสองจาก Facebook Marketplace นะครับอ่ะ ซื้อมาประมาณเอ่อ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันแปดร้อย บาทแล้วก็กลไกนะครับผมสังเกตว่ามันเป็นแม่เหล็กนะมันเป็นแม่เหล็กนี่แหละเวลาเราเวลามันอยู่กับที่เนี่ยมันอยู่ได้ด้วยแม่เหล็กที่ยึดอยู่นะครับถามว่ารู้ได้ยังไงว่าเป็นแม่เหล็กเพราะว่าน็อตตัวนี้เป็นเหล็กครับแล้วก็เนี่ย นะเพราะงั้นตัวนี้เป็นแม่เหล็กข้างในนะครับ มีแม่เหล็กอยู่สองอันผมรู้สึกว่าน่าจะอยู่บนล่างนะครับบนล่างตรงนี้แล้วเวลาเราเลื่อนเนี่ยมันก็แป๊ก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 ระหว่างสองอันนี้แหละผมคิดว่า น่าจะประมาณนั้นนะว่าตัว พอตัวนี้มันหลุดจากตัวแม่เหล็กที่ยึดตรงกลางปุ๊บแล้วมันก็ไปโดนตัวสวิตช์ที่อยู่ข้างล่างหรือข้างบนน่าจะประมาณอย่างนั้นนะครับตัวนี้เพราะว่าไม่งั้นก็เนี่ยเห็นไหม ไม่งั้นก็ไม่มีแม่เหล็กนะครับอ่ะ น่าจะประมาณนี้แหละเป็นแบบ เป็นแบบง่ายๆนะครับผมขอบอกเลยว่าการติดตั้งเนี่ย อันนี้นี่ง่ายมากเลยนะครับขันน็อตอย่างเดียว โอเคครับก็ติดตั้งแล้วเรียบร้อยนะครับมุมอาจจะไม่เห็นนะเดี๋ยวผมถ่าย insert เอาแล้วกันนะครับอันนี้ผมได้มาจากใน Marketplace นะครับผมซื้อมือสองมานะในราคาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาทไม่ถึง สองพัน บาทนะครับแต่ในมือหนึ่งเนี่ยผมจะเห็นใน AliExpress นะครับผมจะมีขายอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย นะบวกลบ สองพันห้าร้อย นะครับราคาเดียวกันกับตัวเกียร์ จี จี เค เลยนะแต่เกียร์ จี จี เค เนี่ยมีทั้ง H pattern นะครับทั้ง sequential แต่ตัวนี้มีแค่ sequential อย่างเดียวเน้นแค่ sequential อย่างเดียวนะเวลาต่อคอมแล้วนะครับก็จะ ขึ้นว่าเป็น อุปกรณ์ชื่อว่า ยู เอส บี Gamepad นะครับผมแล้วก็มีอยู่สองปุ่มก็คือปุ่มหนึ่งปุ่มสองนะครับผมขึ้นมาในเกมนะครับและเหตุที่ผมซื้อเจ้าเกียร์ตัวนี้เนี่ยก็เพราะว่าผมเนี่ยเล่นแรลลี่ด้วยนะผมชอบเล่นแรลลี่เหมือนกัน drift เนี่ยก็เป็นอันหลักที่ผมเล่นแล้วเวลาผม drift เจ้าพวกรถ ดับเบิลยู ดี ที ตัวที่แรงม้ามันสูงๆเนี่ยรถพวกนั้นตัวคันจริงของเขาเนี่ยก็ไม่ใช้เกียร์ H pattern นะครับเขาใช้เกียร์ sequential แบบนี้นะเวลา drift drift อยู่แล้วมันต่อเกียร์ง่ายกดตึ้งต่อเกียร์ไม่ต้องมานั่งกดปึ๊บปึ๊บเข้าสองเข้าสามเข้าสี่ ห้า หกนะไม่ต้องอย่างนั้นแค่ กดปึ้งทีเดียวจบเปลี่ยนเกียร์ถอยเกียร์ก็ตึ้งจบแค่นั้นมันง่ายนะครับเวลา drift แล้วมันต่อเกียร์ง่ายอันนี้คือข้อดีของเกียร์ sequential นะครับ เวลาเล่น circuit นะครับถ้าคุณใช้เกียร์ H pattern มันก็จะช้าด้วยเวลาคุณเปลี่ยนเกียร์มันเสียเวลา เวลาตบอย่างนี้เร็วกว่ามันก็จะคล้ายๆกับการใช้ paddle shift ที่พวงมาลัยนั่นแหละครับแต่ว่าอันนี้จะอยู่ที่มือนะครับจะอยู่ในรถที่เป็นพวกรถแรลลี่นะครับผมหรือรถ circuit นะครับผมสมัยก่อนนะเพราะสมัยนี้รู้สึกว่าจะใช้ paddle shift กันหมดแล้วครับรถรถแข่งสมัยนี้แล้วก็พวกรถ drag นะรถ drag ใช้อย่างนี้อยู่นะครับรถ drag ใช้อย่างนี้อยู่นะถ้าเอาไอ้ตัวนี้เนี่ยมาเล่นกับรถพวกนั้นเนี่ยก็จะรู้สึกอินดีนะได้รู้สึกความรู้สึกว่าสมจริงขึ้นมาหน่อยนึงนะ ก็ตัวนี้เนี่ยดูแข็งแรงดีด้วยนะครับเวลาเรากดเนี่ยนะครับผม ตึ้งตึ้งอย่างนี้เลยนะมีเสียงประมาณนี้เลยเดี๋ยวผม เอาไมค์ไปใกล้ๆให้ดูนะมันจะได้รู้ว่าเสียงเป็นยังไงนะครับผมอ่ะ อ่ะเสียงก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนมันก็เป็นเสียงที่ผมไม่ได้บอกว่ามันเหมือนรถจริงหรอกนะครับอ่ะเพราะว่าผมกดดูเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังไม่เหมือนจริงนะผมว่าของจริงมันมันกรึบกว่านี้นะแต่ว่าไม่แย่ไม่แย่ครับราคาเท่านี้ก็ถือว่าเป็นเกียร์ราคาถูกนะต้องเข้าใจว่านี่คือของราคาถูกนะครับแต่ว่าใช้งานได้ดีนะผมใช้งานมาสองอาทิตย์ได้ละใช้งานได้ดีไม่มีปัญหาเลยนะครับแล้วก็ดีมากนะจะเป็นบรรทัดฐานในการ รีวิวเจ้าพวกเกียร์ sequential ต่อไปในอนาคตผมจะใช้ตัวนี้เป็นตัวอ้างอิงเป็นตัวอ้างอิงที่ดีเลยแหละนะในการเล่นเกียร์ sequential ที เอส แปด เอ สู้ตัวนี้ไม่ได้เลย ที เอส แปด เอ แย่เลยนะครับเทียบกับตัวนี้ ที เอส แปด เอ สู้เกียร์ จี เค ยังไม่ได้เลยทั้งๆที่เกียร์ จี เค เป็นแค่ mod เท่านั้นเองที่เป็นให้มันเป็น sequential ได้นะแต่ตัวนี้เป็น sequential เต็มที่เต็มตัวนะครับเพราะงั้นกินขาดนะครับผมเทียบกับ ที เอส แปด เอ ถ้าเทียบกับตัว เอส เอช เอช Shifter อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับเพราะว่า เอส เอช เอช Shifter ทำได้ดีเหมือนกัน นะทำได้ดีเหมือนกันแต่ช่วงดันของเขาเนี่ยมันไปค่อนข้างไกลเนี่ยมันดันแล้วมันไปไกลนะดึงลงก็ดึงลงมาไกลนะระยะโทมันค่อนข้างไกลกว่าตัวนี้ตัวนี้สั้นกระชับดีนะครับ ผมก็แนะนำว่าถ้าคุณต้องการ ได้แค่เอาแค่ sequential อ่ะไม่ใช้อย่างอื่นแล้วนะ ก็ใช้ตัวนี้เลยจบนะครับอ่ะเดี๋ยวไปขับรถเล่นกันเลยดีกว่านะเเดี๋ยวผมไปขับรถเล่นให้ดูว่าในระหว่างเล่นเกมมันเป็นยังไงแล้วกัน โอเคครับก็ตอนนี้เราอยู่ใน รถนะครับผมรถเดี๋ยวให้ดูว่ารถอะไรอ่าเป็นรถซิลิก้า นะครับรถซิลิก้าตัว สองจุดห้า นะครับเป็น ดับเบิลยู อาร์ ซี นะก็จะเนี่ยเหมาะกับเกียร์ตอนนี้นี่แหละนะ อ่ะเข้าไปดูมุมมองรถก็ขับดีกว่าปึ๊บปึ๊บโอเค ไปวิ่งกันมาครับเห็นไหม ปึ๊บมันง่ายแต่มันจะเปลี่ยนเกียร์เร็วมากเลยครับทุกคนอ่ะ มาแล้วลงมา ปึ๊บโอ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  ขอโทษทีนะครับอ่าเวลาขับไปคุยไปเนี่ยมันจะสมาธิหลุดนิดนึงนะอย่าตกใจ มันไม่เสียเวลาในการเปลี่ยนเกียร์เยอะนะครับถ้าคุณ แบบว่าในเล่น circuit นะแล้วก็ อยากจะได้เน้นเวลาต่อรอบนะครับแต่ไม่อยากใช้ Paddle Shift ไม่อินกับ Paddle Shift ก็ใช้ตัวนี้เอาผมว่าโอเคเลยนะ โอ้โอ ปกติก็ขับได้เนาะพอ พอไม่มีปัญหาอะไรพอมารีวิวไปพูดไปขับไปนี่ไม่ได้ทุกทีเลยมันออกโค้งออกอะไรมันก็ต่อเกียร์ง่ายครับมันแค่ดันเข้าหาตัวเท่านั้นมันก็เปลี่ยนเกียร์ให้ละง่ายมากถึก ผมบอกเลยนะครับว่าเวลาต่อรอบเนี่ย เอ่อเร็วขึ้นแน่นอนนะครับถ้าคุณใช้ N pattern อยู่แล้วคุณเปลี่ยนมาเป็นอันนี้นะ แต่ถามว่าถ้าถามผมว่าให้เลือกเปลี่ยนอะไรก่อนระหว่างเปลี่ยนเบรกหรือเปลี่ยนเกียร์ผมก็ยังตอบคำเดิมว่าให้เปลี่ยนเบรกก่อนนะครับเกียร์นี่ส่งผลน้อยกว่านะครับ จริงยังคำเดิมอยู่นะครับผมว่า ถ้าเปลี่ยนเบรกได้นี่เปลี่ยนเบรกก่อนใส่ม็อบเบรกหรือใส่อะไรก็ได้ให้เราเบรกแล้วรู้สึกว่ามั่นใจขึ้นกะแรงเบรกได้ง่ายขึ้นเนี่ยมันจะได้เวลาต่อรอบที่ดีขึ้นมากกว่าการเปลี่ยนเกียร์ sequential ที่ดีขึ้นนะครับ นะ ผมแจ้งนิดนึง ดับเบิลยู อาร์ ซี นะตรงสายตรงสาย วันนี้เราจะได้ ห้าสิบสองวิไหมครับทุกคน รู้สึกว่าด่านนี้ผมยังไม่เคย ขับได้ถึงห้าสิบสองนะ มันจะได้วันนี้ตอนอัดคลิปเลยเหรอแบบขับไปพูดไปได้ห้าสิบสองเลยจะได้ไงอ่ะ เฮ้ยได้จริงด้วยโอ้ไม่น่าเชื่อนะครับ เออโอ้ยเกียร์ sequential นี่สุดยอดจริง <laughs> จริงไม่เกี่ยวนะครับอ่าก็ทั้งพวงมาลัยทุกอย่างนะครับผมก็มาบวกด้วยกันนี่แหละครับ ทำให้เวลาต่อรอบมันดีขึ้นได้ ส่วนพวงมาลัยก็มีผลที่ดีนะครับเราจะรู้ว่าหลุมรถเราอยู่ตรงไหนง่ายขึ้นนะใช้พวงมาลัยที่นุ่มนวลสูงขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวพอกันดีกว่าเหนื่อยแล้วนะ ก็เกียร์ตัวนี้ผมก็แนะนำนะครับผมมากๆสำหรับคนที่อยากได้เกียร์ sequential เอาตัวนี้เลยนะมาลองเล่นก่อนนะแล้วถ้าไม่พอค่อยอัพเพราะตัวมันก็แค่พันกว่าบาท สองพัน เท่านั้นเองนะ สองพัน กลางๆ สองพันห้าร้อย แล้วก็มือสองก็แค่ หนึ่งพันแปดร้อย แต่ผมว่าหามือสองไม่น่าได้แล้วแหละน่าจะหาได้แค่มือหนึ่งนี่แหละก็ สองพันห้าร้อย ราคานี้ถือว่าถูกมากแล้วนะครับผมเทียบกับเกียร์ถ้าของแบรนด์ดังๆก็ Logitech Logitech ก็ราคาประมาณนี้นะเป็น S Pattern ที่ของเล่นมากนะครับผมอันนี้ก็ เรียกว่ามีความของเล่นอยู่น้อยมากๆน้อยมากๆแล้วอันนี้ถือว่า feeling การเปลี่ยนเกียร์ตึกตักเนี่ยดีมากดีมากดีมากนะครับผม เพราะงั้นตัวนี้ผมมองว่าคุ้มนะครับคุ้มนะครับเอาเลยสำหรับคนที่อยากได้ sequential จากตัวนี้ได้เลยไม่มีปัญหาไม่น่าจะผิดหวังนะครับน่าจะชอบนะโดยราคาแค่นี้เองนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมไม่ต้องกดติดตามก็ได้นะแต่อย่างน้อยเนี่ยขอให้กดไลค์ให้ผมสักหนึ่งไลค์แล้วกันนะสักหนึ่งไลค์อ่ะนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมแล้วผมก็จะได้ทำคลิปรีวิวอุปกรณ์อะไรที่มันน่าสนใจเนี่ยต่อไปเรื่อยๆนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมโอเคไปก่อนนะครับผมวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย